สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ คุณผู้ชมรู้กันไหมคะว่าปัจจุบันสังคมไทยของเรานะคะ มีหลายคนเลยที่เข้าใจแล้วก็มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวข้องกับโรคเอดส์แล้วก็ทำให้เกิดหลายปัญหาตามมาเลยค่ะ
ใช่ครับเหตุผลนี้เนี่ยทำให้มีช่องว่างเยอะนะครับระหว่างผู้ป่วย กับคนรอบข้างรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยนะครับในความเป็นจริงแล้วเราสามารถที่อยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคเอดส์มาฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะรวมถึงผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่อาจจะมีเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าเป็นโรคเอดส์อยู่ อาจจะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมา มีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่า เอ๊ะแล้วเด็กๆที่เกิดขึ้นจากการตั้งครรภ์แบบนี้แล้ว จะต้องดูแลหรือว่าใส่ใจยังไงกันบ้างนะคะ ไปชมติดตามกันจากวิดีโอชุดนี้กันเลยค่ะ
ที่เนี่ยไม่มีใครต้อนรับแกหรอก ออกไป ออกไป
ด้วยยาต้านไวรัสและการดูแลทางการแพทย์ที่เหมาะสม ผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ทุกคนสามารถมีลูกที่ไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้
นิวคิดว่าถ้าเกิดมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ย จะทำให้การเรียนของนิวมันดีขึ้นไหม
ก็อาจจะทำให้ดีได้ ผู้หญิงอาจจะเก่งอังกฤษ ผู้ชายเก่งคณิต อาจจะมาแลกเปลี่ยนประสบเอ่อการเรียนการสอน
อยากมีลูกเร็วต้องไปหาแพทย์ บางทีเรื่องจิ๊บจ้อยเองค่ะ ก็คือปากมดลูกเนี่ยมันอยู่ในช่องคลอดอยู่ด้านบน อาจจะชี้บนชี้กลางชี้ล่างได้ ที่เขาชี้บนแต่มีเพศสัมพันธ์ทำท่าธรรมดาอสุจิก็ไม่เข้าไปในปากมดลูก ไปดูฝ่ายหญิงหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วนอนคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักเลือกได้ครั้งนี้ เรามาฉีดวัคซีนรักกันที่ โรงเรียนวัดนวลนรดิศซึ่งก่อตั้งมายาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีครับ ซึ่งวันนี้น้องๆต้อนรับเราด้วยเพลงมาร์ชของโรงเรียน ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างน้องๆจากชมรมดนตรีไทย และวงโยธวาทิตครับ
เราล้วนเอ่ยนวลนรดิศ ขอน้อมจิต ไม้ มุ่ง เอ่ยสุนทรนาม
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ต้องขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ด้วยค่ะ อยากถามน้องๆว่าความรักเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องการเรียนได้หรือว่าไม่ได้
ไปเรียนสาย
ตัวเอง
เอ้า
เฮ้ยเขาว่าจะชวนเองไปเที่ยวอ่ะไปด้วยกันนะ
เฮ้ยแล้วจะไปเที่ยวได้ยังไงวันนี้มีเรียนนะเธอ
โรงเรียนอะไรไม่ต้องเรียนหรอกมันวันเดียวเองนะไม่เป็นไร
มันจะดีหรอเขากลัวนะตัวเอง
กลัวอะไรอะตัวเอง เขาว่าจะชวนเองไปดูหนังไปกินข้าวพอกินเสร็จนะเราก็ไปกิน
ว้าจะดีหรอตัวเองก็
ตับย่างไง
ไปก็ได้
เอ้ยไปด้วยกันเนอะไปเถอะเอ้ยตับตับ
เอาตัวเองนั่งอ่านหนังสือคนเดียวอีกแล้วเหงาเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิพรุ่งนี้จะสอบอยู่แล้วอะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจโจทย์นี้เลยอะ
โอ้ยตัวเองเราเป็นแฟนกันมีอะไรก็ปรึกษาช่วยกันสิเนี่ยเขาช่วยติวให้ก็ได้ชีวิตอนาคตของเราจะได้สดใสไงแล้วอีกอย่างมันถ้าอนาคตดีมันถึงวันนั้นแล้วมันก็วันวันที่
แต่งงานเหรอ
ไม่ไม่ต้องเขินหรอกเนี่ย
มีแฟนหรือยังคะนิว
ยังครับ
นิวคิดว่าถ้าเกิดมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ย จะทำให้การเรียนของนิวมันดีขึ้นได้ไหม
ว่ามันก็อาจจะทำให้ดีได้นะ
ทำไมครับทำไม
อาจจะพากันเรียนอ่าอย่างเช่นผู้หญิงอาจจะเก่งอังกฤษผู้ชายเก่งคณิตอาจจะมาแลกเปลี่ยน การเรียนการสอน แลกเปลี่ยนความรู้ครับ
อ๋อมีการแลกเปลี่ยนความรู้
ผู้ชายสอนคณิต
ค่ะ
ผู้หญิงสอนอังกฤษ
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
ดีขึ้นไหมหลังจากมีแฟนหรือว่า drop ลง
ก็ส่วนมากก็เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันมากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วบริหารเวลายังไงกับแฟนแล้วก็เรื่องของการเรียนเนี่ยเพราะบางคน บางคนติดแฟนมากจนจนไม่เอาเลยเรื่องการเรียน
คือบอกบอกตลอดว่าเออต่างคนต่างมีหน้าที่ถ้าไม่ว่างก็คือบอกว่าไม่ว่างไปเลย
อ๋ออ๋อ
ก็คือไม่ต้องมามีปัญหานะคือบอกไปเลยวันนี้จะทำอะไรถ้าไม่ตอบไลน์ไม่ตอบเฟซไม่โทรหาก็คือไม่ว่างแค่นั้น
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
สามจุดแปดศูนย์
โอ้โหสุดยอด เอาเรื่องความรักมันจะทำให้การเรียนเราดีขึ้นได้ไหมหรือจะเป็นปัญหาทำให้ฉุดเกรดเราลงมากกว่า
คิดว่าไม่ได้อะ
คิดว่าไม่น่าจะช่วยได้ใช่ไหม คือถ้าเกิดมีแฟนเนี่ยเราคิดว่า เราจะเป็นคนแบบติดแฟนไหมติดแฟนหนักไหม
น่าจะติด
ติดเลยใช่ไหมเราอยากทำอะไรกับแฟนเราอะกอล์ฟ สมมติติวหนังสือกันอยู่สองต่อสองแล้วคุณแม่ก็บอกว่า คุณแม่ออกไปรับน้องก่อนนะเด็กสองชั่วโมงกลับ เสียงแอร์เย็นๆและฝนก็เริ่มตก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะกอล์ฟ
เก็บผ้า
อ๋อเก็บผ้า สำหรับคนที่ติดแฟนมากเกินไปในฐานะเด็กที่เรียนหนังสือดีมีอะไรอยากจะฝาก
ให้คิดถึงพ่อแม่มากกว่าค่ะ
อ๋อ
สำหรับโจทย์รักข้อนี้เราไปฟังไอเดียรักของน้องๆที่งาน เอส เอส อาร์ ยู ที วี Family Cup กันเลยครับผม
คิดว่าช่วยได้ครับแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยไม่ชวนกันทะเลถลายครับ
ได้ครับแบ่งเวลาให้ถูกไม่ใช่จะติดแฟนเกินไป
ได้ครับ ถ้าเรามีคู่รักที่ดีเนี่ยก็จะพากันเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทาง อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ให้เราตั้งใจไปมออยากไปมอไปเจอเขาแล้วเราก็ไปเจอเขาเราก็ได้ไปเรียน
คิดว่าได้ครับ การเรียนเนี่ยมันก็คู่กับความรักได้คนมีความรักไม่จำเป็นจะต้องเรียนไม่เก่งหรือว่าเรียนไม่ดี
ได้ครับพี่ผมเราต้องการแรงบันดาลใจเราก็จากคนรักนี่แหละพี่เพื่อนผมบางคนก็เกเรมากครับแต่พอแบบพอมีความรักปุ๊บมันก็แบบ ตั้งใจเรียนเพื่อแฟนแฟนด้วยเพื่อตัวเองด้วยบางทีมันก็คิดได้พี่ตอนมีแฟน
ส่งเสริมนะครับผมถ้าเรารักใครสักคนเราก็อยากหาอนาคตให้กับตัวเอง
ไม่ได้นะครับถ้าเอาเรื่องความรักมาปนกับเรื่องเรียนมันจะทำให้เสียการเรียนบ้างแบบว่าเรื่องติดแฟนอะไรเงี้ยครับ
เรามาลองโหวตกันดีกว่าน้องๆ
ค่ะ
ไม่มี
ผลโพลของน้องๆโรงเรียนวัดนวลนรดิศออกมาแล้วนะครับความรักช่วยส่งเสริมการเรียนได้หรือไม่น้องๆลงความเห็นว่า ได้ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ งานนี้ Love Tutor จะว่ายังไงดีครับ
ถ้าความรักจะทำให้การเรียนเราดีขึ้น ความรักก็ต้องส่งเสริมการเรียนใช่ไหมครับ เราเรียนหนังสือเพื่อให้เกิดปัญญาใช่ไหมปัญญาวันนี้ไม่ได้มาเทศนะ ปัญญาก็คือการเห็นแสงสว่างที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จถูกไหมครับ เวลาจะมีปัญญาเราก็ต้องมีสติที่จะรับปัญญาถูกต้องไหม แต่ถ้าเราไร้สติเมื่อไหร่ก็จะเกิดอะไรเกิดตัณหาใช่ไหมครับความอยากความอะไรทั้งหลายความรักก็เช่นกันน้อง ความรักมันดีแน่นอนใครบอกความรักไม่ดีมาเถียงกับผมสิบวันสิบคืนกันนะ เพียงแต่คุณจะทำความรักให้มันดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองอย่างน้องคนนั้นน่ะตะกี้น้องผู้หญิงเขาบอกใช่ไหมฮะ เอ่อเขามีสติครับน้องดีมาก ชื่นชมแทนพ่อแม่หนู มีสติว่าเรารักแล้วเราต้องช่วยกันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบนั้นความรักทำให้การเรียนดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้ารักแล้วมัวแต่มั่วสุมสวมมาเลเพเมามั่วอะไรอะไรไปต่างๆหลงไปแบบนั้นนั่นเขาไม่เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าหลง แต่คนไทยนี่มันเก่งมากนะผมชื่นชมคนไทยมาก คนไทยฝรั่งนี่เขาแยกกันเลยนะว่ารักก็คือ love รักก็คือความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยากจะทำให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่รักมีอะไรต่างๆต้องทำให้คนรักดีขึ้นส่วนความหลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยววูบเดี๋ยวว่าฝรั่งเขาเรียกว่า passion แต่ไทย ฉันอย่างนั้นเลยฉันเดินสายกลางแบบศรีธนญชัยของกูนี่แหละ เราหลงรักเธอตกลงมึงจะหลงมึงจะรักกู เห็นไหมครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคนส่วนใหญ่มันดันหลงรักเนี่ย ตกลงวันนี้เองจะหลงเองจะรัก เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับน้องครับถ้าน้องรักน้องจะเกิดปัญญานำชีวิตไปในทางที่ดีแต่ถ้าน้องดันหลงและน้องคิดว่านั่นคือความรัก เธอตกแน่เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม นะสรุปง่ายๆก็คือถ้าสำหรับผมความรักทำให้เรียนดีแน่ถ้าเกิดใช้เป็นแต่ถ้าเกิดใช้ไม่เป็นก็แย่แน่ใช้เป็นๆนะลูกนะนะโอเค
ใช้มันให้เป็นขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ
อยากมีลูกเร็วต้องไปหาแพทย์บางทีเรื่องจิ๊บจ้อยเองค่ะก็คือปากมดลูกเนี่ยมันอยู่ในช่องคลอดอยู่ด้านบนอาจจะชี้บนชี้กลางชี้ล่างได้ที่เขาชี้บนแต่มีเพศสัมพันธ์ทำท่าธรรมดาอสุจิก็ไม่เข้าไปในปากมดลูก
ค่ะ ก็ปรับท่านิดนึง
ไปดูฝ่ายหญิงหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วนอนคว่ำ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เวลาของช่วงติวรักเต็มร้อยแล้วนะคะ คืนนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกๆคู่รักเลยค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขสูตินรีแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องโน้ตค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะ
สวัสดีครับ
สารพัดเรื่องราวผู้ชาย
วันนี้ก็อยู่กับคู่รักวัยรุ่นนะครับคุณเกตอยู่ในสายกับเราแล้วคุณเกตสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา
ก็คือหนูอะอยากมีลูกอะค่ะก็คือ หนูอายุสิบเก้าอะค่ะแล้วแฟนอายุยี่สิบแล้วคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แฟนหนูเขาเคยเป็นหูดหงอนไก่อะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วแล้วคือหนูก็ติดติดมากับเขาด้วยอะค่ะแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คือรักษาหายมาแล้วประมาณห้าเดือนนะคะ
อืม
ค่ะ
พยายามมีลูกแต่ก็ไม่มีสักทีอะค่ะ
ค่ะ
พยายามมีลูกมาถึงปียังจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
คุณเกดได้จะสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับหูดหงอนไก่หรือเปล่า
เกี่ยว
ครับ
นะคะไม่เกี่ยวกัน
ไหมคะ
อ๋อโอเค
คือเป็นหูดหงอนไก่สามารถท้องได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโรคอื่นที่มาร่วมกับหูดหงอนไก่
อืม
เช่นหนองในแท้หนองในเทียมพวกนี้จะทำลายเยื่อบุ
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้มีลูกยากขึ้นประเด็นที่หนึ่งก็คือปากมดลูกดี
ครับ
ค่ะ
ช่องคลอดดีนะคะมดลูกดีท่อนำไข่ดีและไข่ตกสม่ำเสมอ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเข้าครบข้อบ่งชี้ที่ว่าเนี่ยเราก็จะตั้งครรภ์แต่ถ้าเราไม่ครบเช่นว่ามีปากมดลูกติดตันมดลูกติดตันนะคะหรือไข่ไม่ตก ก็จะมีลูกยากแต่ทั่วๆไปเนี่ยสิบเก้าเนี่ย
อืม น่าจะง่าย
เป็นวัยเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์นะคะฝ่ายชายยี่สิบส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเรื่องมีลูกยากค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วคุณเกตถ้า อยากมีลูกเร็วต้องไปหาแพทย์นะคะต้องไปพบแพทย์ คุณเกศไปตรวจภายในดูนะคะ
ครับ
ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมอาจจะอัลตราซาวด์ดูมดลูกนะคะ
ค่ะ
บางทีเรื่องจิ๊บจ้อยเองค่ะ
ครับ
น้องโน้ตเช่นว่าปากมดลูกบางคนชี้บน
ครับ
ชี้บน
อ่าชี้บนก็คือปากมดลูกเนี่ยมันอยู่ในช่องคลอดอยู่
ค่ะ
อืม
ด้านบน อาจจะชี้บนชี้กลางชี้ล่างได้ที่เขาชี้บนแต่มีเพศสัมพันธ์ทำท่าธรรมดาฝ่ายชายอยู่ข้างบน
อืม
ค่ะ
ก็อสุจิก็ไม่เข้าไปในปากมดลูก
อ๋อ
ก็ปรับท่านิดนึงนะคะ
ไปดู ปรับท่าคืออ่าฝ่ายหญิงหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วนอนคว่ำ
นอน
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
คว่ำ ค่ะ
หรือเป็นท่าตะแคงค่ะ
ปรับนิดเดียว
เป็นกำลังใจให้มีน้องไวๆนะคะค่ะสวัสดี
ผม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามนะคะ คำถามนี้ส่งตรงมาจากทาง Facebook ค่ะ หนูตั้งท้องค่ะ เลยไปฝากครรภ์กับคุณหมอ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีอายุครรภ์ได้ สาม เดือน
ค่ะ
อือฮึ
พอไปตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นท้องลมค่ะก็คือมีแค่ถุงตั้งครรภ์แต่ตัวเด็กฝ่อไปแล้ว
ค่ะ
หมอนัดขูดมดลูกนะคะ หลังจากขูดมดลูกเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าประจำเดือนมาปกติดีกว่าเมื่อก่อนด้วยค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ
คือไม่ปวดท้องด้วย แต่ว่าพอมีเพศสัมพันธ์กับแฟนทีไรเหมือนจะมีเลือดออกเกือบทุกครั้งนะคะมดลูก
อืม
อืม
ของหนูผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ เกี่ยวข้องกับการกินว่านชักมดลูกไหมคะ เพราะว่าเพิ่งจะกินมาได้หนึ่งเดือนค่ะ ท้องลมคืออะไรคะได้ยินเยอะมากเลย
ค่ะ ท้องลมนี่เป็นคำจำกัดความของภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า blighted ovum คือครรภ์ไข่ฝ่อ
อือฮึ
ก็คือเมื่อไหร่ที่มีตัวอ่อนผสมกันก็คือไข่กับอสุจิ
อืม
ครับ
ผสมแล้วเป็นตัวอ่อน
ค่ะ
ก็มีรกมีถุงน้ำคร่ำนะคะ แต่ปรากฏว่าตัวอ่อนเนี่ยมันหายไป
ครับ
อืม
ก็คือว่าผสมแล้วไม่เป็นตัวไม่มีตัวอ่อนแต่มีรก
ค่ะ
แล้วก็น้ำครับ
มีน้ำคร่ำก็คือเป็นการตั้งครรภ์
อืม
คนไข้ท้องลมนี่เจอเยอะนะคะ
ค่ะ
คนทั่วไปนี่เจอ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คือ สิบ คนเจอ หนึ่ง คน
ค่ะ
เยอะนะ
ถ้าอายุเยอะนะคะ อายุ สามสิบ สี่สิบ ก็เจอได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คือ สิบคนเจอ
อืม
สอง คน
ครับ
ตอนแรกก็มีฮอร์โมนจากโรคมา ร่างกายไม่รู้ ร่างกายก็จะบำรุงโดยการส่ง
อืม
สมองก็ส่งฮอร์โมนไปเลี้ยง
ค่ะ
อ้าว ปรากฏไม่มีสัญญาณจากตัวอ่อน
อืม
อ๋อ
ร่างกายก็จัดการขับเลย คือถ้าท้องลมเนี่ยส่วนใหญ่จะแท้งก่อน สอง เดือน
อืม
ค่ะ
แล้วก็แท้งเองได้ ก็คือหลุดออกมานะคะ
ครับ
เป็นถุงเหมือนพุงปลา แต่ถ้าเกิดท้องลมอยู่จนถึง สาม เดือนไม่แท้งแล้วค่ะ
ค่ะ
จะมีเลือดออกกระปิดกระปลอยต้องไปพบแพทย์นะคะ
อ๋อ
นี่แพทย์ก็ขูดออก
อ่าก็จะต้องขูดมดลูกออก
ขูดมดลูกออกมา
หรือเดี๋ยวปัจจุบันนี้ใช้ยานะคะ ใช้ยาเหน็บยากิน
อืม
นี่ก็จะหลุดออกมาได้
ค่ะก็ช่วยได้
ทีนี้หลังจากแท้งถ้าแท้งครบแล้ว สรรพสิ่งเข้ามาสู่ปกติภายในหนึ่งสัปดาห์เอง
ค่ะ
เร็วมาก
ครับ
หนึ่งสัปดาห์จะมีประจำเดือนนะคะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อไหร่ที่มีเลือดออกผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์นี่เป็นอาการที่ไม่ปกติ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งบ่งบอกว่าควรจะต้องไปตรวจ
อืม
อือฮึ
ว่าเกิดจากอะไรซึ่งเกิดได้หลายประเด็น
ค่ะ
เช่นเกิดจากการอักเสบ เกิดจากมีเนื้องอกปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
แต่การกินว่านชักมดลูก ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าฮอร์โมนเพศหญิงจากพืชผักนะคะ กาวเครือ
ค่ะ
อืม
นะคะ เมื่อไหร่ที่ได้รับฮอร์โมนเพศหญิงสูงผู้หญิงจะมีประจำเดือน
ครับ
ค่ะ
ผิดปกติค่ะ
อืม
ฉะนั้นการกินฮอร์โมนต้องระมัดระวังนะคะ
อีกคำถามครับคุณหมอนี่น่าสนใจเหมือนกัน ส่งมาทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
เวลามีเซ็กส์กับแฟนจะใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง
อืม
ช่วงแรกการเริ่มกิจกรรมรักจะรู้สึกเจ็บๆ ต่อมาสักพักจะเริ่มปวดท้องเหมือนปวดปัสสาวะค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย ดิฉันก็อั้นเอาไว้ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเป็นปัสสาวะหรือเปล่ากันแน่
ค่ะ
ดิฉันเลยต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ อันนี้ก็ยังเก่งนะ
ค่ะ
มีการพิสูจน์นะครับ
ค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์
ตั้งสมมุติฐานแล้วทดลองเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะค่ะ
ทดลองกับตัวเองครับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
พอรู้สึกปวดปัสสาวะคือ
ค่ะ
ชีก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับ พอรู้สึกปวดปัสสาวะก็เลยไม่อั้นนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นปัสสาวะจริง
อืมอืมอืม
อืม
ๆไม่ใช่ว่าเราถึงจุดสุดยอดตอนนี้เครียดมากเลยค่ะ จะทำยังไงให้มันถึงจุดสุดยอดจริงๆแทนที่มาปวดปัสสาวะคะ
อืม
ฟังแล้วก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากในผู้หญิงนะคะ คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ๋อ
เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะเนี่ยวางอยู่บนช่องคลอด
ครับ
ค่ะ
นะคะ ถ้ามีการกระแทกกระทันและมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือบางคนชอบกลั้นปัสสาวะ
อืม
ก่อนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะเสียวกระเพาะปัสสาวะ
อ๋อ
ในกรณีที่ไม่ไม่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ การเสียวเนี่ยบางคนชอบ
ครับ
เพราะทำให้ถึงจุดสุดยอดมากขึ้นบางคนกลั้นปัสสาวะเพื่อการเสียว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ๋อ ค่ะ
และกลั้นปัสสาวะไว้มันไม่เสียวแล้วค่ะมันไม่สบายก็คือปวดฉี่
อ๋อ ครับ
ราดเลย
ฉี่ก็จะราด
ค่ะ
นะคะ ทีนี้จริงๆมันจะมีความเชื่อหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์ไปกระตุ้นจุด G
ครับ
จุด G นี่อยู่ตรงกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
อยู่ระหว่างช่องคลอด จากปากมดลูกถึงปากช่องคลอดอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
กั้นแล้วเมื่อไปกระตุ้นจุด G ก็จะมีน้ำออกมา
ไหลออกมาแบบเหมือนในที่เราดูในหนังผู้ใหญ่ไหมคุณหมอแบบ
ใช่ค่ะแต่
เยอะแยะเลยเหมือนน้ำหล่อลื่นแบบปืดปัดปืดปัดออกมาเหมือน
แสดงดูบ่อย
เขา inner มาก
ก๊อกแตก
<chuckles> ค่ะ
ผมทำรายการทางด้านนี้ผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมจะมีการศึกษาบ้างครับคุณหมอ
ค่ะๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสรุปว่าไอ้ที่ออกมาเยอะๆนั้นเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้
อืม
เขาคิดว่าจริงๆแล้วเป็นการแสดงก็คือฉี่นั่นเอง
เป็นชี
เออเป็นการแสดงแล้วก็ในในชีวิตจริงที่ทดสอบเนี่ยไม่เจอว่ามันสามารถผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดในการหลั่งได้
อ
ยังไม่เจอื
อ๋อ
ม
นะคะยังไม่มีนัยยะสำคัญในงานวิจัยทีนี้ก็มีการพิสูจน์ว่าอันนั้นมันเหมือนน้ำอสุจินะแต่จริงๆก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
โอ้ ครับ ครับ
นะคะว่าตกลงว่าผู้หญิงเนี่ยมีการหลั่งได้จริงหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามในรายนี้เนี่ย
ครับ
เขาชัดเจนว่าเขาเสียว
ปัสสาวะชัวร์
อืม
เสียวกระเพาะปัสสาวะฉะนั้นอันดับแรกนะคะควรอาจจะต้องไปหาแพทย์ตรวจดูว่ามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบไหม
ค่ะ
ๆครับ
อันที่สองก่อนมีเพศสัมพันธ์คือต้องปัสสาวะทิ้งก่อนเพราะมันกระแทกกระเพาะปัสสาวะซึ่งบางคนปัสสาวะออกเป็นเลือดเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็แก้ไขง่ายๆ
และหลังจากมีเพศสัมพันธ์ให้ปัสสาวะทิ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
และก่อนมีเพศสัมพันธ์ก็อย่าไปอยู่กันแบบกลางทะเลทราย
ครับ
ก็คือไม่ได้ดื่มน้ำ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันแห้งเหือดเจ็บเราต้องอยู่แบบว่าต้องดื่มน้ำอะไรให้เรียบร้อย
ครับผม คงไม่ไปมีอะไรกันกลางทะเลทรายหรอกครับคุณหมอ
เพราะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก่อนมีเพศสัมพันธ์ก็ควรจะดื่มน้ำ แล้วก็ปัสสาวะให้เรียบร้อยทั้งก่อนและหลังมีเพศสัมพันธ์ยิ่งดี
ค่ะ ปัสสาวะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขนะครับ คุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะน้องภูมิขอบคุณค่ะน้องโน้ตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ภูมิโน้ตนะครับ รวมไปถึงทีมงานของเราต้องจากลาไปก่อน เจอใหม่ได้ที่เดิมเวลาเดิมครับ กับรายการชูรักชูรส
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ
สำหรับน้องๆ ใช้ความรวดเร็วว่าแบบรักคนนี้ชีวิตนี้คือคนนี้แหละจะแต่งงานกับคนนี้ อันนั้นอะเร็วและมันมีความเสี่ยงมาก เราต้องมีประสบการณ์ในการเจอคนรู้จักคน เรายังไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วชีวิตเราอะชอบแบบไหนไอ้ว่าเรื่องอะไรแบบนี้ควรต้องให้เวลา